สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วนะคะ แต่เขาพากันพักรถ กินข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้ทำหน้าที่เป็นคนขับรถ ให้กับรถดำสวยๆจารัตน์นะคะ ร้อนมาก จานชูเติมน้ำมันแมคโครแล้วค่ะ เจ้าวาเลนไทน์ เสี่ยตินบอกเราน้อยไปเอาอะไร
อ้าว ไม่ใช่
คนขับรถแมคโครดำหมดแล้ว ตากแดดร้อน ผมก็ยังไม่ได้ตัดน่ะ
ครับ
ไม่ตัดผมอ่ะ
อย่าง
ยัง
ร้อนนะ
ร้อนเนาะ อันนี้แค่มีนานะ
ฮะ
อันนี้แค่เดือนมีนานะ แล้วเมษาจะเท่าไหน เมษานี่เอากระป๋องมาม่าตั้งใส่น้ำได้เลยเลยนี่
ครับ
สุกเลยแหละ ร้อนมาก ผู้ช่วยค่ะเราน้อย สิทธิ์บ้านจะรวย แม่นบ่ ครับ ไปแล้วค่ะทีมงานนู้นไปแล้ว ทานข้าวเสร็จแล้วลงไปแล้ว ร้อน เข้ารถดีกว่าร้อน
เด็กผมครับ
ไปแล้วค่ะ ตะลุ่มมาเลย
นี่เห็นปะ
เฮ้ย
ฮะ ไม่รู้แล้ว พาเด็กใหม่มาดิ นี่ ไปดูบ่ออย่างดีเจ้าอื่นมาลงกันแล้ว โอ้ ตำรวจอะไรวะ
ไม่ไกลไม่ได้เลย
คุยกับผมอยู่เมื่อคืนดีๆไหม
ผมอุตส่าห์ไปกับตาเจ้าของหน้า
บ่หูนี่เฮาย้ายไปลงหูคนว่า ตายเลย
ปวดซิ่งเลยยังวะ เขาก็มาเก็บเอาใกล้ๆบาดนี้ ของก็โอ้ย
เซ็งเลย
เรียนแต่จะมาเรียนน้ำเขาบ่เคยได้หมองไก่จักเทื่อ
ตาย
บุญมีแต่กำบังวาสนาบ่ถึงของเขา
ที่การไปเบิ่งไว้อย่างดีมาเนี่ยตาเดี๋ยวไปดูกับตามาเลยไปเบิ่ง
เออ
สาบอกเสียไว้เสียไก่แง่เลย
โอ้ยตายเลย เต็มได้ป่ะ
ผมแกล้งมันเมื่อกี้นี่
เต็มได้ป่ะ
แกล้งแซงเขาบอกเป้ามาสั่น
เอาป่ะ
เอาแล้วเนาะ โอ้ยทำจังมือละ
5,000พุ่นอ่ะ
เริ่มยังหลายเลย
น้ำมันมือละพันละพันบ่ได้แล่นไก่น้ำเขาจักเทื่อ
เอาไปลงไปผมสองกะล่อนจะได้เดี๋ยวผมสั่ง
โอ้ยกลับมาเต็มเลย
ฮะ
นี่รออยู่นี่แหละ
นั่นแหละ ผมสั่งยังหรอกผมว่านี่ฟ้าลงมาให้ผมแม่ พยายามมาเศร้ามาเอาก็เติมหลายแต่ตอมว่ะ
ไหน
เติมหอด1,500เนาะบอกตอมเนาะ
เติมแต่เมื่อคืนแล้ว
ป๊าดหอด1,500
มันที่เหลือยังจ้างฮอดบักท่งครับ
ได้แล้ว
โอ้ นี่มืออื่นบ่เติมแล้วบ่ต้องเอามาให้
ก็ได้ปล่อย2,000
เติมไปอีกสิ พอมืออื่นมันก็แล้วแล้วนี่
นี่แล้วหยัง สู้ว่าล่อพูนหอดต้นไงหุ่น
ฮะ
พูนหอดต้นไงหุ่น
ฮอดต้นใหญ่พุ่น
เออ พูน
ทางออกบัดนี้
หอดมองไขหุ่นอ่ะ
ทางออกเฮงออกบ่ได้เขาจะเฮงมาสูบน้ำใส่บัดนี้
ต้นไหน
เขาเจ้าสูบป่าเด้
ต้นไหน
อันเด้ใช่เลย เขาบอกถึงนะ แต่แม่นรอบไปฮอดต้นใหญ่มันยังตัดออกหันได้แม่นบ่ล่ะ
เออ
บัดเขาเจ้ามาสูบน้ำใส่น่ะมันแล่นอ้อมได้มันแล่นอ้อมก็คือน้ำอีเก่าบัดนี้ โอ้ยยังวะ มันอาภัพลูกเมียหน่อย ถ้าเสียไปหาวัดดีๆนะ <laughs> ช่วยนกมาปีนี้ช่วย วัดดี
เออ ช่วยรถปี อุตส่าห์ไปเบิ่งมองใกล้ๆก็เอาไปกินจ้อย
โอ้ดีแต่เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่ามาขับไปแดกของแท้
โอ้ โอ้ตายเลย
ว่าตั้งแต่แรกมาบอกว่าไก่ที่สุดก็ไม่พูดได้ไก่ก็หนีแล้วสิได้แล่นมา สักพักหนึ่ง
มันมาจังไหนวะ
พวกนี้มันมาจะใส่มันก็มาไวแต่วะ แป๊บเดียว มูนี่เท่บักนั่นกลับมานี่พระแล่นเขาปากทางอยู่ บักนี่กลับมาไปแล้วเอ้า
เออ
อียังวะ
ไอ้นี่ก็ปัก
เอาไปเอามาพอปล่อยไปเติมน้ำมันมาเขามาเอาอยู่นี่ด้วย
นี่ก็ปักธงไว้นะ คุณเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะ
เซ็งเลย
โอ้ ครับ ครับ ครับผม โอ้ยบ่เหลือแล้ว เป็นหยังคือเพิ่งมาเห็นนี่ เป็นหยังคือเพิ่งมาเบิ่ง โอ้ยดอกเขาขายไปตั้งโดนแล้ว เหลือแล้ว400,000นั่นละ ไม่มีครับไม่มีเลย บ่มีไม่มีรถเลยครับไม่มีรถเลย ครับไม่มีเลย ไม่มีรถสักคันเลย ครับ ครับขาดตลาดเลยคนหาหลาย อันเบิ้งเห็นแล้วก็ต้องเฝ้าโทษครับเพราะว่าไว้โดนบ่ได้ครับ คนนี่พร้อมที่ซื้อตลอดเลยตอนนี้รถ ครับ เฮาทามือสองมือมาได้หรอกเห็นปุ๊บต้องมาเบิ่งเลย ครับ นั่นแหละ ครับผม
บอกเพิ่นกดติดตามไหมมันจะได้เด้งป้อง
ครับ ครับผม เอาละครับ ตอนนี้รถจอดรอเป็นแถวเลย
ฝากกดติดตามนะคะ ฝากไลค์กดฝากแชร์ด้วยนะคะ
จอดรอเป็นแถวแล้วครับตอนนี้
คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทันแล้ว